สวัสดีค่ะพี่เพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวกินอีกแล้ว หิวข้าวมากค่ะ ตี 5 แล้วค่ะ ไปกันค่ะ วันนี้ก็มาผัดหน่อไม้หมูสับค่ะ แซ่บๆ อร่อยๆ ทำเองอร่อยเอง ข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ ไปกันเลยค่ะ กระเทียมแล้วก็พริกค่ะ ตำคลุกๆๆๆ แล้วก็มาผัดเลยค่ะ ลงกระทะไปแล้ว แล้วก็รอแป๊บนึง ถ้าพริกกระเทียมหอมแล้ว แป๊บนึงแล้วก็เอาหมูสับลงไปเลยค่ะ วิธีทำแต่ละบ้านแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ความชอบแต่ละท่านแต่ละบ้านไม่เหมือนกันเลยค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ ตี 5 แล้วเนี่ย ตอนนี้ตี 5 เกือบตี 5 แล้ว ทำกับข้าวมืดหน่อยนะคะ หิวข้าวมากๆ ใช้พริกแห้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ พริกแห้งก็ได้ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลย หน่อไม้ก็ใช้หน่อไม้แบบนี้เลย ชอบ โมชอบแบบนี้เลยค่ะ รู้สึกว่ามันอร่อย ครึ่ง ไม่รู้เหมือนกัน มันอร่อยมากๆเลย หน่อไม้นี้ หน่อไม้อะไรก็ได้นะคะ ใช้หน่อไม้แบบไหนก็ได้ แล้วแต่เราชอบค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนชอบแบบไหนก็จัดได้เลยค่ะ โอเค แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ล้างหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสกันเลยค่ะ ผงนัวแล้วก็เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำมันหอย ใส่น้ำปลานิดนึงก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเครื่องปรุงไม่เยอะอะไรมากมายค่ะ แค่นี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ สุดๆเลย แม่บอกว่าวิธีโบราณ <laughs> แต่โบราณก็คนเมื่อก่อนเขาก็ไม่มีน้ำมันหอยนะคะ ถ้าแม่ทำแม่ไม่ค่อยชอบใส่น้ำมันหอยผงอะไรนะ เครื่องปรุงรสต่างๆ แม่ไม่ค่อยชอบค่ะ อันนี้อร่อยมากนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ รสชาติ โอ้โห บอกไม่ถูกเลย ข้าวหมดหม้อแน่นอน อือหือ หอมมากค่ะ แค่นี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วก็ซอยผักชีฝรั่งนิดนึง ใส่ลงไปเลยค่ะ กลิ่นจะได้หอม หอมมากๆ ตอนนี้ก็หอมอยู่แล้ว โอเค สุกแล้วแหละ ทานข้าวกันได้เลย โอเคค่ะ ทานข้าวกันได้เลย หมด ข้าวหมดหม้อแน่นอน อื้อหือ หอมมากๆค่ะ ไปค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ